หลังจากที่แม่ของดิฉันเลิกกับพ่อไปแล้วก็เกือบหกเดือนตอนนี้แม่มาบอกว่ากำลังจะแต่งงานใหม่ดิฉันรู้สึกตกใจมากค่ะดิฉันชื่อจ๋านะคะอายุแค่เพียง19ปีเท่านั้นตอนนี้ถึงบ้านเราจะไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ยากจนตั้งแต่พ่อทิ้งไปมีผู้หญิงคนอื่นก็ทำให้แม่เสียใจเป็นอย่างมาก แม่ร้องไห้ฟูงมฟา่และทำใจไม่ได้เลยค่ะแต่ที่สุดแม่ก็มาบอกกับฉันว่าแม่เจอผู้ชายคนหนึ่งที่รักแม่มากๆและกำลังจะแต่งงานอยู่กินกับเขาคาพูดนี้ทำให้ดิฉันรู้สึกตกใจและแปลกใจมากดิฉันเลยถามแฟนที่คบกันอยู่เขาก็ถึงกับยิ้มและหัวเราะขึ้นมาเราอายุเท่ากันค่ะ และคบกันก็เกือบสามเดือนแล้ววินเป็นผู้ชายที่ดิฉันรักและเราก็รักกันมากๆดิฉันเล่าเรื่องทุกอย่างให้แฟนได้ฟังและเขาก็ให้ความคิดเห็นว่าโถจ้าจ๋าต้องเข้าใจสิเรานะจะอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาไปทำไมกันเลิกกันแล้วก็ต้องมูฟออนได้ผู้ชายคนใหม่มันก็ไม่แปลกหรอก ขอให้คู่ที่ผู้ชายคนนั้นเขารักแม่ของจาก,ก็พอแล้วแต่มันก็จริงนั่นแหละแต่ถึงยังไงมันก็เร็วไปไหมวินมันจะเร็วหรือช้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาหรอกขึ้นอยู่กับว่าผู้ชายที่แม่ของจารักนะเข้ามาตอนไหนก็เท่านั้นอีกอย่างคุณน้าน่ะก็ยังไม่ได้แก่เลยแถมหน้าตายัยงมีสเสน่ห์ดึงดูดด้วย มันก็จริงค่ะแม่ของจาเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆทั้งหุ่นก็ยังสวยอยู่เลยแม่อายุแค่เพียง38ปีเท่านั้นก็ยังสวยเช้งเหมือนกับสาวๆรุ่นเดียวกับดิฉันเลยทำให้ผู้ชายหลายคนต่างหมายปองแม่แต่พ่อที่ทิ้งไปนั้นไปได้เด็กผู้หญิงอายุรุ่นราวขาวลูกเลยค่ะดิฉันรู้สึกเป็นห่วงแม่มาก หลังจากที่นายยศใหญ่เข้ามาอยู่ด้วยกันกับดิฉันและแม่ทั้งคู่รักชอบพอกันมากๆงานแต่งงานไม่ได้ถูกจัดขึ้นพ่อแม่บอกว่ามันเออกระเหลิกและสิ้นเปลืองและอีกอย่างลูกของแม่ก็โตแล้วด้วยแม่กลัวลูกจะอายแม่บอกแบบนั้นก็ททำให้ดิฉันเข้าใจได้นายยศเข้ามาอยู่ในบ้านของเราทุกอย่างมันก็โอเคค่ะ เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายดีตอนนี้ก็มาอยู่ได้เกือบหนึ่งเดือนแล้ววินที่คอยแวะเวียนไปมาเขารู้สึกว่าดิฉันอยู่ที่นี่เหมือนกับมีความสุขดีจึงได้มาถามไทยว่าไงจ๊ะได้พ่อเลี้ยงคนใหม่โอเคใช่ไหมก็โอเคอยู่นะน่ายศก็เป็นคนดีแถมยังน่ารักมากๆเลย เมื่อดีฉันบอกแฟนดีฉันก็ทำหน้าตาเศร้าและทำท่าทางรู้สึกน้อยใจมากๆยศเป็นอะไรหรือเปล่าจ๋าพูดแบบเนี้วินน้อยใจนะรู้ไหมน้อยใจทำไมกันจ๋าก็พูดความจริงนี่นายยศเป็นคนดีอีกอย่างดูแลแม่ดีมากๆด้วยนั่นไงแรกๆรกก็แอนตี้ คนนานๆไปนะก็เริ่มคอยตามแล้วใช่ไหมนี่แหละวินบอกแล้วที่แม่จ๋าเลือกผู้ชายไม่ผิดหรอกเชื่อวินสิคำพูดของวินทำให้ดิฉันเข้าใจได้ทุกครั้งเขาจะให้คำตอบที่ดีกับดิฉันมากและเราก็เข้ากันได้ดีดิฉันโตแล้วคะ่ะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรและตอนนี้ดิฉันก็มีเขาแค่เพียงคนเดียว และเขาก็มีดิฉันแค่เพียงคนเดียวเช่นกันค่ะพออยู่กันได้สักสามเดือนจูๆ่ๆแม่ก็เกิดเป็นลมลมพับดิฉันตกใจมากรีบวิ่งไปหาแม่ในทันทีและนายศดก็เข้ามาประคองแม่และหาขึ้นรถพยาบาลไปที่โรงพยาบาลหมอมาบอกว่าแม่เป็นคนที่พักผ่อนน้อยและก็มักผลไม่เพียงพอแถมข้าวปลา ก็ยังไม่ค่อยจะกินด้วยตั้งแต่แม่หลับไปจ๋าก็เลยถามคุณยศซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของจ๋าเองนายยศทำไมแม่ถึงอาการแบบนี้ล่ะแม่ไม่กินข้าวหรอกินน้อยนะสีช่วงนี้เห็นบอกว่าจะรักษาหุน่นน้าก็บอกแล้วนะว่าไม่ต้องหุ่นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วแม่นะแม่ห่วงสวยแต่ไม่ห่วงสุขภาพ อีกอย่างทำไมถึงไม่พักผ่อนให้เพียงพอล่ะเรื่องนี้จ๋าเองก็น่าจะรู้นะเพราะอะไรคำพูดของอนายศที่มีเลดในทำให้ดิฉันรู้ได้ค่ะธรรมดาข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะอยู่ด้วยกันมันก็ไม่มีเลี้ยวแรงและพักผ่อนคงไม่เพียงพอเมื่อหมอบอกว่าอาการไม่เป็นอะไรมากเดี้ยวนอนพักทานยา และให้น้ำเกลือก็คงกลับบ้านได้แล้วหลังจากที่ดิฉันดูแลแม่ในระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลนายโยตก็มาดูแลช่วยนายโยจ๊ะเดี๋ยวจ่าไปเอาเสื้อผ้าให้นาน,นะจ๊ะถ้านาจะอยู่เฝ้าแม่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้าไปเป็นเพื่อนดีกว่าตอนนี้ดึกแล้วแล้วแม่ล่ะเดี๋ยวน้าฝากพยาบาลให้พยาบาลบอกว่าอยากให้แม่พักผ่อนก่อน แถมยังให้ยานอนหลับไปด้วยตอนเนี้ยคงไม่ตื่นมาก่อนหรอกถ้าอย่างนั้นไปกันเราไปด้วยกันเถอะจ้าบอกกับนายยศพ่อเลี้ยงและเราสองคนก็ขึ้นรถไปด้วยกันระหว่างทางเขาเป็นคนเงียบน่ารักอบอุ่นคำพูดของเขาแต่ละคำเป็นคำที่ฟังขึ้นหูมากๆเลยในระหว่างที่เราขับรถมาด้วยกันนั้น เสียงโทรศัพท์ของจ๋าก,ก็ดังขึ้นซึ่งเป็นวินวินโทรมาถามว่าแม่เป็นยังไงบ้างและจ๋าจะกลับบ้านไหมทำให้จา๋าตอบไปว่าจ๋ามาเอาเสื้อผ้าและจะไปนอนเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลเท่านั้นเขาก็บอกว่าโอเคพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมแม่แล้วก็วางสายไปนายจึงถามว่าวินไม่มาเยี่ยมแม่หรอจะา เขาบอกว่าจะมาพรุ่งนี้จนันยศน้ามีเรื่องจะพูดกับจ๋านะนานยศมีอะไรจ๊ะคือน้าไม่อยากจะยุ่งเรื่องของจ๋าหรอกนะเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องของแฟนจ๋านะ่ะคือวันนั้นน้นนาเห็นน้าเห็นอะไรน้าเห็นว่าเขาพาผู้หญิงเข้าบ้านเขา บ้านของวินที่อยู่ใกล้ๆก,กับจา๋าทำให้จ๋าตกใจมากมีหน้าละ่ะททำไมก็ถงโธรมาถามจ๋าว่าจะกลับบ้านหรือเปล่าอย่างงี้นี่เองจ๋าไม่โกรธเหรอนายยศถามโกรธจ้ะแต่โกรธไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าจ๋าเห็นกับตาว่าเขามีผู้หญิงคนอื่นจ๋าก็จะเลิกจ๋าคงไม่เสียดายผู้ชายที่เร็วๆได้ทำเร็วๆกับจ๋าหรอก จริงๆเขาอาจจะดีกับจ๋ามากแต่ถ้าเขาหักหลังจ๋าก็มีทางให้อภัยเขาหรอกจ่าจ๋าบอกไปตามตรงและนายศก็ยิ้มพร้อมกับเอามือมากุมจ๋าเอาไว้ในระหว่างนั้นรถก็มาจอดที่หน้าบ้านของวินจริงๆแล้ววินเขาพาผู้หญิงมาจริงๆค่ะจ๋าเห็นกับตาน้ำตาคลอเบ้าแต่ก็พยายามทำใจนายยศจึงเข้ามาปลอบในระหว่างนั้น ความอบอุ่นและซาบซ่ามันก็เกิดขึ้นมาโดยที่จ่าเองก็ไม่รู้ตัวจู่ๆคำว่าพ่อเลี้ยงก็ถูกสลัดทิ้งไปเหลือแค่เพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ให้ความหวังและความปลอดภยัยและปลอบใจให้กับผู้หญิงคนนี้และในค่ำคืนนี้จ่าก็ตกเป็นของพ่อเลี้ยงโดยที่ไม่รู้ตัวไม่อยากจะพูดเลยว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยง แต่อยากให้เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งมากกว่าครั้งนี้วินอาจจะทำผิดกับจ๋ามากแต่จ๋าได้ทำผิดกับตัวเองและแม่เป็นแล้วซึ่งตอนนี้ถ้าคิดได้ก็อยากจะออกมาจากชีวิตแต่ก็ทำไม่ได้ได้แต่ขมขืนและอยู่ในที่แบบนี้จนในที่สุดนายยศเข้าพยายามทำให้จ๋าเห็นว่าเขาเลือกจ๋า แต่จาสงสารแม่จึงต้องหนีออกมาและปล่อยให้ผู้ชายที่ตัวเองรักกับผู้หญิงที่ตัวเองรักมากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและนั่นมันก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงเลวๆที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรไว้ได้แต่สุดท้ายจะาออกมาจากชีวิตของแม่แล้วก็ได้ยินว่าแม่กับนายยศเลิกกัน พอนยศไปมีผู้หญิงคนอื่นซึ่งตอนนี้มันทำให้จ่ารู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่เคยรักใครจริงเลยแม้แต่น้อยและจากับแม่คงไม่ได้เจอผู้ชายที่รักจริงหวังแต่งและอยากจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต